เดอบรอยครับให้มาตอเรส แล้วดูเจมวิ่งขึ้นไปแล้วครับ คือผมชอบในการหาช่องของตัวนี้นะ คือแบบมันค่อนข้างเร็วแล้วก็พิ้วนะครับ ดูจังหวะนี้ครับ หักมาแล้วปั่น โอ้โห อย่างคมครับ ลูกนี้ถือว่าเฉียบขาดครับ ลูกปั่นของแดเนียลเจมส์ โอ้โห ซัดแฮตทริกกันไปเลยครับ
Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ Channel Pun1818 Gamer นะครับ วันนี้เนี่ยจะมารีวิว Daniel James นะครับ ซึ่งเป็นดาวรุ่งของผีแดงนั่นเอง ซึ่งตัวของเจมส์นั้นนะครับ ก็มีค่าพลังที่เด่นๆเลยนะครับ นั่นคือในเรื่องของความเร็ว Speed กับ Acceleration ตันที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ส่วนในเรื่องของ Ball Control การเลี้ยงการจ่ายบอลเนี่ยก็เฉยๆนะครับ จริงๆเนี่ยมีพลังจ่ายบอลที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะแต่ที่รู้สึกว่ามันแบบ work นะครับ ก็คือในส่วนของ Stamina และ Balance นะครับ เก้าสี่ เก้าสาม นี่คือเลี้ยงให้ทั้งเกมนะครับ แล้วก็ไม่ล้มด้วยนะครับ ล้มยากก็คือมุดได้นะครับ balance ดีๆแบบนี้ อ่า นี่ก็เป็นแบบของดีเลย skill เนี่ยมี Long Range Drive นะครับ ที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไร คือ skill ที่น้อยเนี่ยสามารถไปใส่เพิ่มเองได้นะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันในเกมอีกทีว่าจะเป็นยังไงครับ ไป let's go ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ถ้าหากเพื่อนคนไหนยังไม่ได้กด subscribe ผมฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เจมเนี่ยเป็นตัวที่หาช่องได้ดีจัดๆ แบบหาช่องดีมากเลยนะครับ คือวิ่งเติมตลอด อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความเร็วที่สูงจะจัดอยู่แล้วนะครับ พอหาช่องดีเข้าไปอีกก็กลายเป็นว่ามีพื้นที่ในการเล่นได้ดีมากขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นข้อดีของเจมเขานะครับ ในส่วนของ speed ส่วนเรื่องของการยิงเนี่ยก็ไม่ได้ผิดหวังนะครับ จริงๆ ค่าพลังการจบสกอร์อะไรเนี่ยไม่ได้สูงมาก แต่ว่าพอเล่นจริงๆแล้วเนี่ยเออมันก็ยิงเข้าได้นะครับ ไม่ได้ยิงกากจนแบบหัวร้อนหรือยิงหลุดกรอบอะไรมากมายนะ เอาจริงๆเนี่ยการยิงถือว่าโอเคอยู่นะ มาในส่วนของการเลี้ยงบอลกันบ้างนะครับ การเลี้ยงบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ก็คือเลี้ยงบอลเนี่ยติดเท้าเลย แต่ Kicking Power เนี่ยก็ไม่ได้สูงที่จะยิงไกลได้ในระยะที่มันแบบเลยขอบเขตโทษไปนะครับ แต่นี่แหละครับความเร็วของเขาเนี่ยดู balance นะครับ ชนไม่ล้มนะครับ สามารถแย่งมาแล้วก็ยิงประตูได้แบบนี้นะครับ ในจังหวะนี้เนาะ คือผมชอบตรงที่มันเร็วนี่แหละ คือถ้าจะบอกว่ามันมีดีแค่ความเร็วอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะเกินไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีในส่วนของ Stamina แล้วก็ balance ที่สูงอีกด้วยนะครับ ส่วนการจบสกอร์เนี่ยไม่ได้แย่นะ แต่ถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะ ก็อาจจะด้อยกว่าแหละ เอาตามความจริงเลยนะครับ แต่เจมส์เนี่ยก็สามารถที่จะปั่นบอล สามารถที่จะหักปั่นเข้าซ้ายปั่นเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับ คือพลังมันไม่ได้สูงมากก็จริงนะครับ แต่มันก็มี skill ในการปั่นบอลอยู่ รวมไปถึงเวลามันปั่นบอลเนี่ยมันวางเท้าค่อนข้างจะโอเคนะครับ คือมุมองศาอะไรเนี่ยมันมีลุ้นที่จะเป็นประตูมากกว่านะครับ แฟนผีแดงนะครับ ถ้าเกิดคนไหนเปิดได้เนี่ยเอามาจับเอามาเล่นได้นะครับ ถึงไม่ใช่แฟนผีก็มาเล่นได้นะครับ ตัวนี้มีดีจริงๆเนาะ ของดีก็บอกต่อกันหน่อย สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมมาจนจบนะครับ ถ้าหากท่านชอบใจเนี่ยผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีขอบคุณครับ บ๊ายบาย